บางทีเราเสียใจเพราะเราเชื่อคำพูดคนง่ายเกินไปค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดในเรื่องของอย่าเชื่อคำพูดคนง่ายเกินไป ในบางครั้งเนี่ยที่เราเสียใจมากๆเลยเนี่ยค่ะ หรือสูญเสียทรัพย์สินเงินทองอ่ะเป็นเพราะว่าเราเนี่ยเชื่อคำพูดคนง่าย และเชื่อทุกๆ คนที่เขามาพูดให้เราฟังอ่ะเวลาใครมาคุยกับเรา มันไม่ใช่ว่าทุกคนที่คุยกับเราเนี่ยเขาอ่ะจะเอาความจริงเรื่องจริงนะคะ มาพูดคุยกับเราเหมือน เช่น เวลาเขามาเล่าเรื่องสตอรี่ชีวิตเขาให้เราฟังเนี่ยเราก็เชื่อเขาไปเลย หรือบางคนเนี่ยเล่าเรื่องอะไรบางอย่างให้เราฟังอะค่ะ แล้วเราก็เชื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาพูด ในสมัยนี้นะคะ เราจะเห็นได้ชัดเลยว่าบางครั้งเนี่ยเราสูญเสียทรัพย์สินของเราหรือว่าเงินทองของเราเนี่ยเพราะเราเนี่ยเชื่อคำพูดคนอะง่ายเกินไป รวมถึงการที่เชื่อคำพูดคนที่ทำให้เราเนี่ยต้องไปตกหลุมรักเขาด้วยนะคะ วันนี้เราจะทำยังไงให้เราเนี่ยไม่ต้องทุกข์ใจกับการที่เราต้องไปเชื่อคำพูดคนง่ายเกินไป เวลาที่เรานะคะ ฟังใครสักคนหนึ่งมาเล่าอะไรให้เราฟังนะ เราต้องวิเคราะห์ก่อนใจเย็นๆนะคะ ใจเย็นๆว่าสิ่งที่เขาเนี่ยมาเล่าให้เราฟังเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงหรือไม่เราต้องวิเคราะห์ก่อนหาเหตุหาผลแล้วก็ให้เวลากับตนเองที่จะเชื่อข้อมูลที่เขามาเล่าให้เราฟังนะคะ ไปหาข้อมูลให้ดีว่าสิ่งที่เขาเล่าให้เราฟังนั้น ไม่ว่าจะเป็นสตอรี่เรื่องของเขา หรือจะเป็นในเรื่องอะไรก็ตามอ่ะที่เขาต้องการมาพูดให้เราเชื่อในสิ่งที่เขาพูด รวมถึงเรื่องเล็กๆน้อยๆด้วยนะคะ บางครั้งเนี่ยเราอย่าตกหลุมพรางคำพูดแล้วก็เชื่อเขาง่ายๆ เพราะว่าเวลาที่เราเชื่อคนง่ายๆเนี่ยมันมีคุณค่าการสูญเสียนะคะ เช่น หากว่าเราเนี่ยตกหลุมรักใครสักคนหนึ่งอ่ะแล้วทุกสิ่งที่เขาเล่าให้เราฟังมาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องจริงอ่ะเราเสียใจนะ เมื่อเรารู้ความจริงแล้ว หรือการที่ใครสักคนหนึ่งอ่ะเข้ามาพูดคุยกับเราเพื่อหวังผลประโยชน์เนี่ยในตัวของเรานะคะ ก็จะทำให้เราสูญเสียทรัพย์สินเงินทอง เสียความรู้สึกเสียเวลาเสียใจทุกอย่างเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ฟ้าอยากจะบอกทุกคนก็คือ ใช้เวลานิดนึงในการที่เราเนี่ยจะเชื่อคำพูดของทุกๆคนที่มาคุยกับเรา รวมถึงคนใกล้ตัวด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าใจเร็วด่วนเชื่อนะคะ ใจเย็นๆแล้วก็หาข้อมูลให้ดี จงบอกกับตัวเองทุกๆ ครั้งเลยว่าเวลาใครมาเล่าอะไรให้เราฟังเนี่ยไม่ว่าจะสนิทแค่ไหนก็ตาม ใช้สติในการฟังหาข้อมูลก่อน อย่าเพิ่งทุ่มเทใจ อย่าเพิ่งเชื่อ ไม่ว่าใจเราเนี่ยอยากจะเชื่อเขามากแค่ไหน บางทีเนี่ยเรามีใจให้กับเขาใช่ไหมคะเขาพูดอะไรให้เราฟังเนี่ยเราก็เชื่อเขาหมดเขาแสดงอะไรให้เราเห็นเราก็เชื่อเขาหมดนี่แหละค่ะเขาเรียกว่าตกหลุมพรางละ และคนที่จะสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างก็คือตัวเราฟ้าอยากให้ทุกคนนะคะ ใจเย็นๆนิดนึงนะคะ ก่อนที่เราเนี่ยจะตัดสินใจเชื่อเขา เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณทำอย่างนี้นะ คุณจะลดความเสี่ยงสำหรับใครสักคนหนึ่งที่จะเข้ามาหลอกลวงชีวิตเราอ่ะคุณจะลดไปเลยนะคะ แล้วก็พยายามตั้งสติเพิ่มปัญญาให้กับตนเอง อย่าไว้ใจคนง่าย ๆ แต่เราก็ไม่ได้คิดลบกับทุกคน เปิดใจให้กว้าง เรียนรู้ให้เยอะ หาข้อมูลให้มากๆ การพิจารณา การสังเกตและตั้งสติในทุกๆ ครั้งทุกๆเรื่องก็จะช่วยทำให้ทุกท่านผ่านพ้นวิกฤตต่างๆหรือผ่านพ้นบุคคลที่จะเข้ามาหวังผลประโยชน์กับเราหรือจะเข้ามาหลอกลวงเรานั้นเองค่ะและวันนี้นะคะหากใครชื่นชอบรายการธรรมะดีๆอย่าลืมค่ะกดเพิ่มเพื่อนฟ้าเอาไว้เลยนะคะกดแชร์ธรรมะให้กับบุคคลที่คุณรักเพราะการให้ธรรมเป็นทานนั้นเป็นบุญแห่งธรรมทานอันยิ่งใหญ่ค่ะอยากให้ฟ้าพูดเรื่องอะไรหรือว่ามีความทุกข์อะไรสามารถที่จะพิมพ์มาพูดคุยกันได้นะคะชอบเรื่องนี้มากๆกดบันทึกเรื่องนี้ได้เลยค่ะพบเจอกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ